อ่าครับสวัสดีครับพี่น้องอ่าพี่น้องมือใหม่และพี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะครับ อ่าวันนี้ผมจะพาพี่น้องมาแก้ไขอาการขึ้น h.12 นะครับพี่น้อง อ่า h.12 เนี่ยครับ <coughs> มันเกิดขึ้นมาได้อย่างไร และเราจะต้องอ่ามีวิธีแก้ไขมันอย่างไรนะครับ ผมจะพาพี่น้องเข้าไปดูและอ่าไปแก้ไขมันว่า <coughs> อ่ามันจะเสียตรงไหนทำไมมันถึงเป็นแบบนี้นะครับอ้าวเราไปดูกันชัดๆเลยนะครับนี่นะครับ อาการของ พานาโซนิค นะครับ อันนี้มารุ่นใหม่นะครับ เพราะรุ่นใหม่นี้มันก็จะแตกต่างจากรุ่นเก่าไปอ่า อ่าหลายอาการอยู่เหมือนกันนะครับอ่าโดยเฉพาะอ่า ยู สิบสอง นี่แหละครับอ่านี่นะครับ อันนี้ พานาโซนิค อ่ารุ่นนี้นะครับเห็นไหมครับเนี่ยอ่ารุ่นของเขาจะอยู่ตรงนี้ อ่า สิบสองจุดห้า โลนะครับเนี่ยครับอ่าหน้าของเขาหน้าบอร์ดของเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับอ่าพี่น้องอ่าถามมาหลายท่านนะครับว่า h.12 มันมาจากไหนนะครับ อันนี้นะครับ และทำไมมันถึงเป็น h.12 ได้นะครับอ่าเรามาดูอาการของมันเลยนะครับ แล้วเราก็จะไปแก้ไขโดยที่ไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียวนะครับอ่าสำหรับพี่น้องที่อยู่ทางบ้านก็แก้ไขได้นะครับ ไม่ยากเลยนะครับ ง่ายนิดเดียวครับนี่นะครับเอาเราไปดูกันก่อนนะครับว่าอ่า h.12 เนี่ยมันมาจากไหนนะครับ อ่าหลังจากที่เราจะอาจจะซักหรือว่าจะปั่นแห้งมันก็ปั่นไม่ได้นะครับ อ่าอันนี้สมมติว่าเราจะซักอ่า อ้าว เมื่อวานยังดีอยู่แท้ๆเลยเนี่ย ซักสองถังสามถังยังปกติอยู่เลยอะ ย้ายบ้านมานี่แป๊บเดียวเองอะไม่ไกลสักหน่อย ไม่ทำงานแล้วขึ้น h.12 ปิดเครื่องก็ไม่ได้ อ่าทำอะไรไม่ได้สักอย่างนะครับ เห็นไหมครับนี่ครับ เราจะทำอะไรมันไม่ได้สักอย่างนะครับอันเนี้ย h.12 ขึ้นมานะครับ ปั่นแห้งก็ไม่ได้ ถ้าปั่นแห้งเรากดปั่นแห้ง พร้อมที่จะปั่นแห้งมันก็จะขึ้น h.12 อ่าพอเราซักพอเรากดซัก <coughs> อ่าพอเริ่มน้ำจะเข้าถังหรือว่ามันจะเริ่มซัก มันก็จะขึ้น h.12 แล้วก็อยู่อาการนี้แหละครับ อ่ากลับไปกลับมาอยู่นะครับ h.12 นี่แหละครับอ่ามันทำงานไม่ได้ ปิดไฟก็ไม่ได้อ่าทีนี้ปิดไฟไม่ได้เราก็ต้องมาถอดปลั๊กออกอย่างเดียวนะครับอ่าเห็นไหมครับ นี่นะครับ นี่เราต้องถอดปลั๊กออก ออกอย่างเดียวอ่าเสร็จแล้วอ่าเราก็ไปแก้ไขมาเลยนะครับว่ามันมาจากไหนอ่าพี่น้องที่อยู่ทางบ้านก็แก้ไขได้นะครับ มันไม่ยากง่ายนิดเดียวครับ ไม่มีอะไรเสียสักอย่างนะครับ อาการขึ้น h.12 นี่นะครับอ่าบอดบอดมันไม่เสียครับอ้าวเราไปดูกันเลยนะครับ ง่ายนิดเดียว เดี๋ยวพี่น้องก็จะอ่า พอเห็นแล้วก็อ๋อ <laughs> มีหน้าเสียตังค์ไปตั้งพันห้าโอ้โห อ่าเข้าใจแล้วทีนี้ อ้าวเอานี่นะครับ เอาตัวนี้อ่าเดี๋ยวผมจะยกมาให้ดูเลยนะครับ อ่าตัวนี้แหละครับ h.12 มันมาจากตัวนี้แหละครับ อ่าตัวนี้แหละครับ h.12 มาจากสวิตช์ตัวนี้แหละครับพี่น้องอันนี้นะครับสวิตช์ตัวนี้อ่า <coughs> ทำไมมันถึงไปขึ้น h.12 ได้นะครับอ่าสมัยก่อนรุ่นเก่าอ่า มันเป็น ยู สิบสอง อยู่นะครับนี่นะครับ ยู สิบสอง เมื่อก่อนรุ่นเก่ามันจะมีสองที่เลยตัวนี้ก็ ยู สิบสอง อ่าเซ็นเซอร์ฝาหน้าก็เป็น ยู สิบสอง แต่ปัจจุบันนี้เขาเปลี่ยนตัวนี้เปลี่ยนโค้ดมันมาเป็น h.12 และอาการนั้นก็แตกต่างกันออกไปอ่าแตกต่างกันออกไปแบบไหนคือ ยู สิบสอง ตอนนั้นถ้ามันขึ้น ยู สิบสอง เราปิดเครื่องได้อยู่นะครับแต่ไอตัวนี้ถ้าขึ้น h.12 ปิดเครื่องไม่ได้ต้องถอดปลั๊กลูกเดียวนะครับอ่ะทีนี้ เรามาดูสาเหตุของมันว่า ทำไมมันถึงขึ้น h.12 นี่นะครับอ้าว เดี๋ยวผมจะมาอ่าบอกให้พี่น้องดูนะครับ อันนี้ไม่เสียตังค์สักบาทนะครับ อ้าวนี่เอาออกก่อนมีแค่นี้แหละครับเนี่ยไม่ยาก อ้าวเรามาอธิบายกันก่อนนะครับอันนี้คือขาสวิตช์นะครับนี่ครับอาจจะมีแจ็คเสียบอยู่ตรงนี้สองเส้นแค่นั้นเองครับสายไฟของมันสายไฟของมันสองเส้นนี้แหละครับนี่นี่นะครับ อ่าสาเหตุที่มันเป็นได้นะครับ <coughs> อ่าหนูกัดสายไฟมันขาด หรือว่าแจ็คตรงนี้ครับแจ็คตรงนี้อ่าตรงระหว่างที่เสียบนี่นะครับเนี่ยครับ อ่ามันเป็นขี้เกลือเขียวๆออกมามันทำให้สัญญาณไม่ผ่านมันก็ไม่ทำงานได้หรือว่าอ่าสวิตช์ด้านในนะครับหน้า contact ของมันนะครับสกปรกอ่ามันก็ ทำงานไม่ได้ขึ้น h.12 นะครับนี่นะครับ อ่าแต่อาการเหล่านี้มันไม่ค่อยจะเป็นเยอะเท่าไหร่แต่ที่เจอบ่อยคือ พี่น้องย้ายบ้านหรือว่า <coughs> อ่าติดตั้งถังอ่าเครื่องซักผ้านะครับมันเอียงนะครับอันนี้ขาของมันนะครับอ่าเห็นได้ชัดเลยนะครับนี่ครับนี่นะครับ ขาของมันอ่าหลังจากที่พี่น้องวางถังเอียงมาด้านหลังนะครับส่วนใหญ่จะเป็นอาการแบบนี้เลยอ่าถังตัวนี้แหละครับนี่นะครับนี่นี่ครับอ่าถังตัวนี้ครับ ถ้าเราวางถังเอียงมาด้านหลังปุ๊บอ่าอ่าถังตัวนั้นก็จะมาแตะขาสวิตช์นี่เลยครับนี่เห็นครับนี่พอมันแตะขาสวิตช์แบบนี้อ่าอ่าสวิตช์ด้านในนี้จากกันเลยนะครับเนี่ยครับมันไม่ทำงาน มันขึ้น h.12 นะครับสมัยก่อนมันเป็น ยู สิบสอง แต่ปัจจุบันมันเป็น h.12 ไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นให้พี่น้องมือใหม่ต้องวิ่งตามกันให้ทันนะครับ <laughs> และพี่น้องที่อยู่ทางบ้านก็แก้ไขได้นิดนิดเดียวเองครับหลังจากที่ เรามาดูแล้วว่าสายไฟมันขาดเราก็ต่อนะครับแจ็คสกปรกเราก็ทำความสะอาดนะครับ อ่าพอแจ็คสกปรกเราก็ทำความสะอาด หลังจากที่เราทำความสะอาดเสร็จแล้ว แล้วก็เอาเสียบไว้ที่เดิมของมันนะครับอ่าสองสายนี่นะครับ เราจะเอาเอาเสียบอ่าอันไหนก็ได้นะครับนี่นะครับนี่นะครับนี่เสียบทางไหนก็ได้นะครับ อ่าสาเหตุของมันก็มีแค่นี้เองครับที่ว่ามันขึ้น U สิขึ้น h.12 นะครับ <coughs> อ่าสมัยก่อนมันก็เป็น ยู สิบสอง นะครับ อ่าสาเหตุของมันก็อ่าหนูกัดสายไฟมันขาดแจ็คมันสกปรกหรือว่าวางถังเอียงมาแตะขาสวิตช์มันแค่นี้เองครับที่มันเป็นนะครับอ่าหรือถ้าเราเฮ้ยเป็นมากเกินไปหรือเปล่าเนี่ยตัดต่อตรงนี้เลยครับสองเส้นนี่นะครับนี่นี่ครับเอาพันรวมกันเลยครับอ่าทีนี้เราไม่ต้อง worry มาแล้วครับ ทีนี้มันทำงานตลอดเลยนี่หลังจากที่เราเอาใส่แล้วนะครับอ่า นี่เราก็กด เข้าไปที่เดิมนี่นะครับเนี่ยมันก็ไม่ยากและตั้งถังให้มันตรง อย่าให้ถังด้านในนะมาแตะขาสวิตช์ตัวนี้อ่ามันจะทำให้เกิดขึ้น U U สิบสอง หรือ h.12 ได้ <coughs> แต่เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่ มันเป็น h.12 ไปแล้วนะครับอ่าตัวนี้ครับรุ่นใหม่ อันนี้รุ่นใหม่นะครับ มารุ่นใหม่พี่น้องต้องจำนะครับว่าอ่า มันเป็น h.12 ไม่ใช่ ยู สิบสอง นะครับอ่า ยู สิบสอง ก็จะอยู่ด้านหน้านะครับอ่าทีนี้ อ่าอันนี้เรียบร้อยแล้วครับเนี่ยครับอ่า วางถังให้มันตรงอ่าถังถังด้านในนะครับอ่าอ่าถังอุ้มน้ำด้านในนะครับ มันไม่มาแตะขาสวิตช์ตัวนี้ อ่ามันก็ทำงานปกติ อ่าทีนี้อ่าแจ็คตัวนี้เราก็ทำความสะอาดแล้ว มันก็จะทำงานปกตินะครับ เมื่อมันเป็นปกติแล้วเราก็ไปลองดูนะครับ นี่ครับแก้ง่ายนิดเดียวครับอ่าสำหรับพี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะครับ และพี่น้องมือใหม่ที่ <coughs> อ่าสับสนว่าเฮ้ย h.12 มันมาจากไหนเนี่ย เมื่อก่อนไม่เห็นมีเลย ฮะ ที่แท้มันมาจากจุดเดียวกันนี่แหละครับพี่น้อง <laughs> ที่เดียวกันนี่แหละครับอ่ามันมาจากที่เดียวกันนี่แหละครับ อ้าว นี่ครับ มันมาจากที่เดียวกันแล้วครับทีนี้ถ้าว่ามันมันโอเคแล้วนะครับอ่ามันก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาท สมมติว่าเรากดปั่นแห้ง เห็นไหมครับมันไปแล้วเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับ อ่า speed แล้วเห็นไหมครับ นั่น อ่าอาการส่วนใหญ่จะเกิดจากตั้งถังเอียงไปแตะขาสวิตช์ตัวนั้นแหละครับไม่ว่าจะเป็นซัมซุงหรืออ่ายี่ห้อไหนก็แล้วแต่ถ้ามีขาอ่าเซ็นเซอร์สวิตช์ตัวนั้นอ่ะพยายามตั้งถังให้ตรงอย่าให้ถังดิ้นไปดิ้นมาได้ เนื่องจากว่าถังอุ้มน้ำตัวในนี่นะครับมันจะไปแตะขาสวิตช์ทำให้อ่าเซ็นเซอร์จากเครื่องไม่ทำงานนะครับอ้าวอ่าทีนี้อ่าเดี๋ยวผมจะไปถอดสายนั้นออกนะครับมันก็จะขึ้น h.12 เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวพี่น้องคอยดูนะครับผมจะถอดสายเซ็นเซอร์ตัวนั้นออกปั๊บ <coughs> h.12 จะขึ้น เห็นไหมครับหยุดการทำงานเลย <laughs> ไปไม่ได้แล้วเห็นไหมครับนี่อ่ามันจะคงเหลือเวลาของมันไว้นะครับนี่ อ้าวทีนี้ถ้าเรามากดใหม่ มันไม่ทำงานแล้วนะครับเห็นไหมครับ มันก็จะขึ้น h.12 เหมือนเดิม ไม่ทำงานครับทำงานไม่ได้ไม่ว่าจะซักหรือว่าจะปั่นแห้งมันจะทำงานไม่ได้แล้ว เดี๋ยวได้เวลาของมันมันก็จะขึ้น h.12 อ่าหลังจากที่ ซี พี ยู สั่งงานลงไปมันจับตรวจจับสัญญาณเซ็นเซอร์ไม่ได้มันก็จะขึ้น h.12 อ่าทีนี้ก็ปิดตรงไหนก็ไม่ได้แล้วทีนี้เห็นไหมครับ มันไม่ทำงานได้เลย อ้าวออกมาแล้วครับเห็นไหมครับนั่นมันไม่ทำงานแล้ว อ่าอันนี้ก็ปิดไม่ได้แล้วเห็นไหมครับปิดตรงไหนกดไหนก็ไม่ได้แล้วทีนี้อ่าเพราะฉะนั้น <coughs> ให้พี่น้องมือใหม่และพี่น้องที่อยู่ทางบ้านอาการขึ้น h.12 เนี่ยครับมันมาจากสวิตช์ตัวนั้นนะครับเมื่อก่อนมันเป็น ยู สิบสอง นะครับอาทิตย์ถอดปลั๊กใหม่ ถอดปลั๊กใหม่แล้วก็เอากลับเข้าตามเดิมนี่นะครับ อ่าหลังจากที่เราเอากลับเข้าไปตามเดิมเลยนะครับ <coughs> เราก็มากดดูว่าปั่นแห้งได้มาได้ไหมอ่า อ่าทีนี้เรามากดปั่นแห้งดูครับ อ่า ถ้า ยู สิบสอง เกิดขึ้นมาต้องไปตรวจเช็คดูสวิตช์สกปรกหรือเปล่าหรือว่าเราตั้งถังเอียงหรือเปล่าต้องสังเกตดูให้ดีนะครับเพราะส่วนใหญ่พี่น้องที่อยู่ทางบ้านจะตั้งถังเอียงครับโดยไม่สนใจว่าถังจะเป็นแบบไหนยังไงนะครับเพราะฉะนั้นที่มีขาสวิตช์อยู่ตรงนั้นต้องตั้งถังให้ตรงนะครับเครื่องซักผ้าทุกรุ่นทุกยี่ห้อถ้ามีขาสวิตช์เซนเซอร์ตัวนั้น ไว้คอยแตะถังด้านในนะครับเราต้องตั้งถังให้มันตรงและอย่าให้ถังนั้นดิ้นได้นะครับอ่านี้ก็ดีแล้วนะครับเห็นไหมครับนี่ อ่า อ่าพี่น้องมือใหม่เข้าไปตรวจสอบดูนะครับและพี่น้องที่อยู่ทางบ้านครับว่าถ้าอาการขึ้น h.12 มาจากตัวอ่าตัวสวิตช์นะครับแต่เมื่อก่อนมันเป็น ยู สิบสอง นะครับแต่เดี๋ยวนี้อ่า ยู สิบสอง นี้มันมาอยู่ฝานี่นะครับเนี่ยครับอ่า อ่ามีเซ็นเซอร์อยู่ฝาตรงนี้นะครับอ่าเดี๋ยวนี้เซ็นเซอร์ ยู สิบสอง อยู่ตรงนี้อ่าอ่า ยู สิบสอง ตัวโน้นอ่ากลายเป็น h.12 ไปแล้วนะครับอ่าเพราะฉะนั้นให้พี่น้องมือใหม่และพี่น้องที่อยู่ทางบ้านเข้าไปตรวจสอบนะครับเห็นไหมครับว่า มีแค่นี้เองครับอ่าบาทเดียวก็ไม่ต้องเสียเลยนะครับเห็นไหมครับนี่ <laughs> พี่น้องปะโถเอ้ยตอนนั้นไปเสียตังค์นะพันห้าอาการเดียวกันนี่แหละโอ้โห สงสัยเราโดนต้มแงเลยนะ <laughs> คงจะเป็นประมาณนี้แหละครับ <laughs> อ้าวโอเคนะครับอาการขึ้น h.12 มาจากสวิตช์ตัวนั้นตัวเดียวเท่านั้นเองนะครับให้พี่น้องมือใหม่เข้าไปตรวจสอบนะครับและพี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะครับขอบคุณมากนะครับพี่น้องที่กดติดตามให้กำลังใจผมมาตลอดนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับพี่น้องสวัสดีครับ